มัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมาโต สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะพุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มาระเสนะ ปะมาทปะมาทิโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสะปัสสะ นะมัตถุ วิปปะมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักกยาปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะพุทธาปะนูทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชนะ อภิสุณา มะหันตา วีตะสารทา หิตัง เทวะมะนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตะมัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง มะหันตัง วีตะสารทัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตะมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ ขัพพะสา โพชฌังโค สติสังขโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเต สัพพทัสสินา มุนินา สัมมทาคตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสะปัง กิลาเน ทุกขิเต ติสวา โพชฌังเก สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคา มุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เขลัญเยนะ ปิปิริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหินา เตจะ อาพาธา ติณณันนัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์ โดยจิตอันตั้งเป๋นสมาธิ อาตมาภาพ ขออำนวยอวยปอน เอื้อญาติเอื้อโยมต้านผู้ฟังตังหลาย ได้สิ่งตี้เป๋นมังคละเป๋นมงคล คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้ตั้งอยู่ในจิตในใจ๋ ขอเอื้อญาติโยมเฒ่าแก่หนุ่มก๋ำจายญิงตี้ตะลงเปียธิอันร้าย บ่ว่าในก๋ายนอกก๋าย ขออันตรธานหายเป๋นปกติ ขอญาติขอโยมมีสุขภาพพลามัยก๋ายแข็ง ก๋ายใจ๋อันเข้มแข็ง เมื่อมีอายุมั่นขวัญยืนได้ 120 ขวบเข้าพรรษายิ่งๆ ขึ้นไป ขอเจริญพร กรมอุตุยังบ่ไว้วางใจ ได้บอกได้กล่าวเตือนสติว่าระวังเน้อ ฝนฟ้ามันตึงตกได้ทุกโอกาสทุกเวลา บางเตื้อมาตึงลมมาตึงฝนแถมลูกเห็บตกลงด้วยแถม มักจะเกิดความเสียหายแก่พืชผลแก่ต้นไม้ต้นตอก ตลอดจนหอเอื้อน น้ำมักท่วมนักหลาก จะเกิดมี พ่อแม่พี่น้องญาติโยม นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมง ตะวานี้กินก็ง่ายแล้วตุเจ้าก็ไปงานสืบโอจาจตาแก่เจ้าของบ้านเปิ้นขึ้นบ้านใหม่ ที่บ้านสันหลวงห่างดง เปิ้นก็นิมนต์ตุเจ้าห้าตนเนาะ จำเป็นต้องไป ก็ไปนั่งเจริญพุทธมนต์สืบโอราชตา แล้วก็ปั่นศีลปั่นปอนอย่างแก่ญาติแก่โยมมัดข้อมือกาอย่างกาเรียบร้อย ก็ฉันเข้า เสร็จจากฉันเข้าแล้วก็ไปงานประเพณีส่งน้ำธาตุวัดหนองบัว เปิ้นก็ยกฉัตรศาลาหลวงเปิ้นตวย เอาไปถึงหั้นตุเจ้า ยังไม่ได้ฉันเข้าเตี้ย พอจะ 11:40 น.เพื่อเกณฑ์ไปยังตุเจ้าปั่นปอน พอแม่เตี้ยง สำหรับอาตมาบ่เดือดร้อนว่าฉันไปเรียบร้อย ต้องอยู่ใต้เต็นท์นะฮ้อนด้วย <laughs> แล้วก็อาตมาก็ไปเป็นประธาน <coughs> เจิมฉัตรยกฉัตรไว้บนหลังคา แต่ว่าตุเจ้าหลวงไปนั่งกับเช้ารถลง ขึ้นเอาฉัตรไปใส่บนหลังคา ได้เวลาอาตมาก็กลับวัดหนองตอง ก็ไม่ได้ไปไหนละถึงก่อนตอนแรงตอนค่ำคืน แต่ว่านี้ก็ฮ้อนใบฮ้อนบอดกว่า อุณหภูมิขึ้นพุ่งไปขึ้นไปถึง39แต่ปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้17 องศา พี่น้องศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ปะกันที่วัด ป่าตาลหางดงเนอ ท่านเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบลเจ้าอาวาสเปิ้นจะเปิดศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ มอบใบประกาศแก่คณะกรรมการ เสร็จจากอั้นตุ๊เจ้าจะเดินตางมาตี้วัดแม่กุ้งน้อย งานสรงน้ำพระธาตุ เขตอำเภอสันป่าตอง ก็จะไปสองแห่งสองตี้เนี่ยนะ ขออนุโมทนาต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคน ตี้ติดต๋ามฟังรายก๋านนี้มาด้วยดีตลอดนะ มาด้วยดีตลอด ตึงแม่ญิงตึงป้อจายเนาะ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ตี้บ่ละบ่ทิ้ง มีพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อยู่ในจิตในใจ๋ ตะวานี้ก็อู้เถิงเรื่องสิริ ต้านตังหลาย เป๋นเรื่องของเทพยดาตังหลาย ถ้าใผสามารถปฏิบัติได้ เทพยดาต๋นดีก็มารักษา ดูแลชีวิตของต้าน ต้านจะอยู่อย่างใดก็ได้ ต้านจะมีแต่ความผาสุก อาตมาขอนำเอาสิริข้อตี้นึ่งมาอู้จ๋า เปิ้นว่าเอาเป๋นผัวเป๋นเมียกั๋นเนี้ย อยู่ห้องเดียวกั๋น บ้านเดียวกั๋น เพื่อเว้นจากก๋านเสพก๋าม ในวัน 7 ค่ำ 8 ค่ำ 15 ค่ำ 14 15 ค่ำ คือวันโกนวันพระ บ่ว่าจะค้างคืนค้างแรม แล้วก็วันสำคัญแถมได้ว่าวันสงกรานต์กา แล้วก็มีวันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันเกิดของตั๋วเอง บ่ว่าของแม่ญิงของป้อจาย ต้านตังหลาย เว้นเหียในก๋านตี้อยู่ร่วมกั๋น สังวาสก๋ามคุณกั๋นในวันเหล่านี้ เพราะใดญาติโยม ยิ่งวันนี้วันเกิดเฮา วันนี้เป๋นวันเกิดแฟนเฮา เว้น 7 ค่ำ 8 ค่ำเว้น 14 15 ค่ำเว้น วันสำคัญเว้น เปิ้นว่ามันเป๋นสิริ เป๋นมงคลต่อตั๋วเฮา ต่อครอบครัว ต่อบ้านต่อจอง เทพยดาต๋นดีก็จะอวยปอนและฮักษา มาอยู่เฝ้าตั๋วเฮาจะได้มีความสุข ข้อตี้สอง แม่ญิงก็ดี ป้อจายก็ดี จะกิ๋นข้าว เปิ้นหื้อบ่ายหน้าไปทิศตะวันออก ถ้าทำกั๋นอย่างนี้ ญาติโยม เตวดาก็จะเป๋นสิริ จะหื้อปอน จะฮักษาคู่นั้น หมายถึงว่าแม่ญิงป้อจายคู่นั้น เนี่ย เรื่องกิ๋นข้าวก็สำคัญ คือเบนหน้าไปทางทิศตะวันออก นะ เบนหน้าทางทิศตะวันออก ข้อตี้สาม ขอโต้ษโยมต้านผู้ฟังตังหลาย ถ้าจะถ่ายอุจจาระ ถ่ายหนัก ก็หื้อบ่ายหน้าไปสู่ทิศตะวันตก ถ้าจะถ่ายนะ หันหน้าไปทิศตะวันตก โห ตุ๊ลุงข้าแป๋งส้วมมันหันหน้าไปตะวันออกเหียก็มัว มันหันหน้าไปตางเหนือตางใต้ก็มัว ถ้าหื้อถูกเป๋นสิริ เปิ้นว่าหันหน้าไปตางวันตก เตวดาอันเป๋นสิริ จะหื้อปอนและคุ้มครองรักษา ข้อตี้สี่ ถ้าป้อจายจะนอนกับแม่ญิงนั่นนะ ก็หื้อแม่ญิงนอนข้างซ้าย และประก๋านสำคัญจะไปหื้อแม่ญิงข้ามตี๋น เทพยดาอันเป๋นสิริ ก็จะได้หื้อปอน จะได้ฮักษาคนนั้น ฟังดูแล้วน่าคิดนะเนาะ สมัยก่อนนี่ยังกราบเท้ากั๋นเหียก่อน แม่บ้านหลับลูนตื่นก่อน เตียวย่างบ่หื้อมีเสียงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โบ๊ะหลัวก็มือดังในสมัยก่อน บ่าเดี่ยวนี้มันแก๊สเนาะ <laughs> อีกข้อนึ่ง ข้อห้า แม่ญิงป้อจายผู้ใดก็ดี ฮู้จักก๋านนุ่งห่มผ้ากลางวันกลางคืน เปิ้นว่าผ้าตี้นุ่งนั้นจะไปนุ่งร่วมกั๋น ในยุคปัจจุบันเนี่ย ป้อออกแม่ออกลางผ่อก็ อันใดเตียวผัว อันใดเตียวเมีย อันใดเสื้อผัวเสื้อเมียปัดใส่ไปเลย ต๋ำล่าต๋ำลูนของลูกเต้าก็เอามานุ่ง <laughs> มันค่อยเป๋นบ่าวเป๋นสาว สูนอะสูนอ่าง มันเหมาะไว้คนตี้ หมายไว้อะ ฮู้ว่าอันนี้เป๋นว่านุ่ง นะ อันนี้เป๋นวันฮุ่ง ก๋างวันหรือก๋างคืน ถ้าเฮาแบ่งปั๋นถูกต้อง บ่ปะปนกั๋น เปิ้นว่าเทพยดาอันเป๋นสิริ ก็จะหื้อปอนและฮักษาญาติโยมผู้นั้น อันนี้ก็ขอฝากไว้เน่อ สิริไว้ห้าข้อ ยังสามข้อก็มาอู้มาจ๋ากั๋นวันพูกนี้ต่อไป ฟังแล้วลองนำไปคิดพิจารณาเน่อ ญาติโยมเน่อ มันจริงหรือไม่จริงนะ คนสมัยก่อนนี่ขนาดวันพระวันโกนนี่ เปิ้นยังบ่ไถไฮ่บ่ไถนา บ่เอางัวเอาควายไป บ่าเดี่ยวมีละ ตุ๊ลุงเปิ้นบ่ใจ๊งัวใจ๊ควาย เปิ้นใจ๊รถไถ นั่น <laughs> แต่ก่อนเปิ้นถือว่าเป๋นวันพักผ่อน อย่างเฮามีเสาร์อาทิตย์เอกอะ เปิ้นพักผ่อน ตึงคนตึงสัตว์เนี่ย มันจะเป๋นมังคละ จะเป๋นมงคลต่อชีวิตตั๋วตน บ่าเดี่ยวยังได้ใหญ่ ค่าจ้างมันแปง จ้างว่ากั๋นนะ ไปต๋ามยุคต๋ามสมัย เอาละ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ปบกั๋นใหม่โอกาสหน้า เจริญพร
แม้จะหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศมานานหลายปี แต่ยังคงออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลให้ได้เห็นอยู่ตลอดเวลา สำหรับนายทักษิณ ชินวัตร ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือนิด้า รวบรวม